ฉันพาลูกมาเที่ยว
ไม่ใช่ค่ะ พากระเทยแก่มาปล่อย <laughs> 7 ปีแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้มากับ Disney Sea ถ้าใครมาญี่ปุ่นนึกถึงดีๆ Rent a Car 30,000 เยนต่อวันค่ะ เอาผาดค่ะขับเองนะคะ มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครกดไลค์เลยอ่ะคุณโชว์อันเนี้ยขายปะน่ารักมากเลย 1,900 เยนอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
400
เมืองไทยทำไมถูกกว่า
นั่น <laughs> มันสำเพ็ง
ฉันเจอโขดหินน่ะ ฉันอยากดูแอเรียลอ่ะ ตะกายขึ้นมาจากหินน่ะ กูจะซื้อไม้เซลฟี่มาจากแฟชั่นไอแลนด์อันละ700 กว่าบาท
แล้ว
กดก็ไม่ติด ระบบชิบหายมาก แล้วทำไมคนไปฝั่งนู้นหมดแล้วฝั่งนี้มีอยู่คนเดียวล่ะ
อ่ะงั้นเราไปฝั่งคนเดียวสิจ้าเราแตกต่าง
มึงใช่คนปะจะบอกว่า MadamPam แต่งหน้าแต่งตัวเยอะหยุดค่ะ MadamPam แต่งหน้าแบบธรรมชาติแล้วเพราะพี่สาวจีนมาเนี่ยเต็มที่มีผัวก็เดินอวดผัวก็จูงมือกันกูผัวยังไม่จูงเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นเครื่องเล่นสำหรับคนรวย ถ้ารวยคุณก็ผ่าน fast track ได้แบบไม่ต้องรอนาน แต่ถ้าเกิดว่าจนเหมือนMadamPam ก็ดีค่ะ ต้องรอไปเลย 40 นาที
มันจะรอนานแค่ไหนกันเชียร์40 นาทีดูสิ โอ้โห
มึงดูค่ะแถวเป็นงูเลื้อยเลย หลังจากที่รอมาประมาณ 40 นาที ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณค่ะ
ปวดขี้ ออกไหมล่ะออกได้นะ
ไม่ออกยังไงยังไงทุกคนก็ต้องรับผิดชอบนะคะ ถ้าMadamPamขี้มึงก็เนี่ย
เย้ได้ขึ้นแล้ว
กูยืนจนหัวเขาจะเสื่อมแล้ว
น่ารักไหมจ๊ะ
กูยังนึกในใจเลย กูลงมาทำไมวะ อันนี้เราซ้อมตกนรกอยู่เหรอคะคุณวิทย์
ตัวอะไรอะจ๊ะ
อ๋อ น่าจะเป็นกัปปะค่ะ เพราะเราอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
เป็นไงจ๊ะรอ40 นาทีเพื่อสิ่งนี้
โอ้ยคุ้มมากเลยค่ะ <laughs> คุณวิทย์ไม่เคยสั่งของแล้วตรงปกเลยนะคะ แล้วนี่ถามหน่อยหมีหรือลิง กูดูยังไงก็เป็นลิงไม่เป็นหมี แล้วนี่น้ำอะไร
เป็ดม่วงมั้งจ๊ะ
สลัด กะว่าไม่ให้กูอิ่มว่างั้นเถอะ กลัวกูอ้วนรักสุขภาพ
หมดนี่เกือบพันเลยนะ
แค่นี้นะ เกือบ 1,700 บาท
700 บาท
แพงจิบหาย
2 1ดูหน้าน่าจะอร่อยนะจ๊ะ
กูเหมือนกินมันบดแล้วเอากุ้งโรยอ่ะ
<laughs> สิ่งนี้มันสวยงามเหมาะกับเมียของฉันมาก
รู้สึก happy ดีไม่ผิดหวังแล้ว
ป๊อปคอร์นข้างในล่ะ
ทิ้ง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอ้วน และนี่คือดินแดนแห่งความฝันค่ะ ที่ Live Action ทำกูเลิกฝัน <laughs> อันนี้เครื่องเล่น Anna and อะไรนะของ Frozen น่ะ
นี่คือแถวนะครับ
แล้วข้างในอีกไม่รู้กี่ top กี่ต่อ ซึ่งดิฉันคิดว่าการมา Disney Sea ครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียว เพราะตอนนี้ทั้งหัวเข่าเสื่อม หลังตีนสุกตีนบวม จากกรรมเหลือเกินทำงานมาเหนื่อยๆอยู่ดีๆ ไม่ว่าดี มาจ่ายตังค์ให้เหนื่อย ตอนนี้กูยืนมา2 ชั่วโมงแล้วค่ะ คุณวิทย์ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาแล้วเข้ามาตั้งนานเพื่อมาดูอีนี่อย่างเดียวนะ
มันเป็นร่องแก่น
ล่องแก่งเหรอ นี่ก็ล่องอยู่นะ ล่องลอย ดูจำนวนคน ส่วนอีเจเนี่ยเป็นญาติฝั่งไหนกับกูก็ไม่รู้ หน้าเหมือนเชียวนี่กูล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมาดูหนังกลางแปลงเหรอ เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกัน ตัวนี้ถ่านหมดเหรอ ถ้ามีอย่างอื่นให้ทำไปทำนะคะ อย่ามาเสียเวลาอย่างนี้ ฟังภาษาก็ไม่ออกซับไตเติลก็ไม่มี โอ้ เรื่องหุ่นจำลองกระพริบตรงกระพริบตาแบบให้10 10 10แล้วเธอ
อ้าว
อ้าวเมื่อกี้แข็งจริงจังมาก
คุ้มค่าการรอ2 ชั่วโมงครึ่งไหมจ๊ะ
กูมาทำไม
<laughs>